วันนี้มานำเสนอปลูกขึ้นฉ่ายค่ะ เออ มาดูว่าปลูกขึ้นฉ่ายยังไงให้ขึ้น มัน ปลูกวิธีปลูกขึ้นฉ่ายค่ะ เออมาชมกันนะคะ ปลูกขึ้นฉ่าย ต้องใช้ฟางแบบ ใช้ฟางคลุมหน่อยเพื่อไม่ให้เขาล้ม แล้วก็ปรุงดินยังไง ปรุงใส่อะไรบ้าง เออย่า ปลูกมาสองเที่ยวแล้ว วันนี้เที่ยวสามแล้วได้กินไปของเก่าจะหมดก็เลยปลูกของใหม่ มาชมวิธีปลูกขึ้นฉ่ายกันนะคะ อืม ฟางก็เป็นฟางแบบชุ่มๆอะค่ะ ต้องใช้ฟางไม่ใช้ฟางแล้วเขาก็จะล้มอ่ะ อืม วันนี้ก็มาชมการปลูกขึ้นฉ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ ย่าจะมาปลูกขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายหมด ย่าปลูกคราวที่แล้วสองเที่ยวแล้วก็หมดแล้วตอนนี้ ไม่รู้ปลูกตอนนี้หน้าฝนละไม่รู้จะ เพราะโดนฝนเยอะๆก็ไม่ได้อยู่ อืมแต่ย่าก็เตรียม ปุ๋ย ปุ๋ยหมักใบไม้ เอ๊ะกระดินใส่ไป ใส่รวมกันไว้ ย่าจะผสมไปเลยไง เพราะว่า พอเขาขึ้นมาเขาจะได้งามเลยไง ย่าก็จะใส่ดินแล้วไม่มี ไม่มีมะพร้าวสับไม่มีใบไม้ด้วย อืมแต่ปลูกอันนี้เขาผสมปุ๋ยใบไม้ก็พอแล้ว เพราะว่าปลูกขึ้นฉ่ายเขาก็ไม่ เขาก็ไม่ ไม่ต้องการใบไม้เท่าไหร่หรอก แต่เขาต้องการอ่า ปุ๋ย ปุ๋ยหมักขี้งัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ปุ๋ยหมักใบไม้ก็ใส่ไปเลย พอพอเขาโตมาเขาก็จะได้ ขึ้นมาเขาจะได้แบบกิน งามเลยไง ย่าก็คือไม่ได้ไม่ต้องขุดไงเราก็กินเด็ดแต่ใบแต่ใบกินอ่ะ อืมตะกร้าที่แล้วเพิ่งจะยังไม่หมดดีเลย แต่ว่าปุ๋ยหมักใบไม้ฝากเขาจะโตอ่ะ เออไม่ใช่ขึ้นช่ายอ่ะฝากเขาจะโตอีก อีกนาน มันนานอ่ะ ก็คือย่าก็เลยต้องปลูก หมดแล้ว แต่ผักชีอ่ะ ผักชีบ่มไว้แล้วยังไม่ได้ ยังไม่งอก ผักชีต้องบ่มแต่ว่าขึ้นช่ายไม่ต้องบ่มหรอก ไม่ต้องบ่มก็ขึ้นแล้ว อืมปลูกใหม่ เพราะว่า จะหมด เวลาเรานั่นเราก็เวลาเราทำต้มจืดต้มไรต้มยำเราใส่ มันก็จะหอมไงขึ้นช่ายอ่ะ อืม เดี๋ยวใส่ดินหน่อย ใส่ดินให้เต็มหน่อย ผสมขี้งัวผสมปุ๋ยหมักใบไม้อย่างเดียว แล้วก็ขี้งัวหน่อยนึงขี้งัวยะแช่ไว้ตั้งเมื่อคืน เนี่ยแช่น้ำไว้ แล้วก็เอามาเทใส่ ข้างก้นนี่แหละ ขี้งัวคุ้ยขึ้นมาหน่อย อืมเพราะว่า ถ้าเรา ผสมแล้วนะ พอขึ้นมาเขาก็งามเลยไง เราใบเขาก็จะเขียว คือว่าเรา เราจะลดอะไรแรงๆไม่ได้แล้ว ถ้าเขาขึ้นเป็นต้นอ่ะ คือเขาจะอ่อนแอ อืม อันนี้ ย่าเคยปลูกไปสองรอบแล้วหมดแล้ว คนมาซื้อมั่งอะไรบ้าง ข้างบ้านเขาก็มาซื้อบ้าง ย่าก็ขายถูกๆอ่ะห้าบาทก็เด็ดไปก็พอกำมือนึงอ่ะ แล้วย่าก็ ทำกับข้าวกิน อืม อันนี้ก็คนขี้งัวอยู่ข้างล่างอ่ะ ต้องคนขี้งัวขึ้นมาก่อน ขี้งัวอยู่ข้างล่าง อืม อืมย่าไม่ได้คนไง ใส่ดินมาแล้วไม่ได้คน อืม มีถุงด้วยเพราะย่าหมัก ปุ๋ยใบไม้ปุ๋ยไอเศษอาหารไง ต้องใส่ให้เต็ม ไม่งั้นจะ ขึ้นมาเขาจะไม่สวย ย่ามีประสบการณ์และปลูกมาแล้วสองรอบ อืม ปลูกมาแล้วสองรอบมีประสบการณ์แล้ว ว่าเราต้องทำไง ได้กินทั้งสองรอบแล้ว อืม อืม ดินก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผสมมาเยอะอยู่ อืม อืมข้างก้นเนี่ยมีขี้งัวแล้ว ย่าเอาใส่ก้นไว้ไง อืม เอา เอาถุงสแลมรองไว้เนี่ย เพราะว่าตะกร้าเขามันรูฟ้างไง ย่าก็กลัวแบบ ดินร่วงหมด ย่าซื้อดินอ่ะ ย่าเสียดาย พอเราพอนั่นแล้วเราก็เทกลับมาใหม่ ต้องทำให้เดี๋ยวย่าก็จะเอาฟางคลุม ฟางย่ามันเยอะว่าย่าปลูกเห็ดไง ย่าก็จะมีฟางเยอะ มีไส้เดือนด้วยนะเนี่ย อืม หมักใส่กระมังไว้ก็มีไส้เดือนด้วย อืม ใส่อีกหน่อย อืม ใส่ให้เต็มมาแหละ เต็มตะกร้าเลย แล้วก็จะโรย อืม ข้างล่างก็มีขี้งัว อืม ขึ้นช่ายจำเป็นอะ แล้วต้มจืดต้มอะไรใส่ขึ้นช่ายแล้วจะหอม แค่นี้พอละ จะโรยละ โรยแล้วก็กบ เนี่ย ยังมีขึ้นช่าย สองซอง เดี๋ยวดูก่อนว่าจะโรยหมดหรือเปล่า เดี๋ยวดูซองก่อนว่าเยอะไหม อืม อือหือ เขามี มือลื่นนะ ฉีกไม่ออก หาอะไร หาอะไรตัดล่ะ เดี๋ยวต้องหา หามีดตัดหน่อย มือลื่น ฉีกไม่ออก มือลื่นค่ะ หามีดตัดหน่อย อืม หามีดตัดมาหน่อยละ อืม แม่มือลื่นธรรมดาต้องฉีกออก ไม่ได้ฉีกไว้ก่อนไง ธรรมดาก็ฉีกกับมือหยิบดินไง มันลื่น แน่ ตัดมาก็ตัดไม่ไม่นั่นอีก ไม่ออกอีก ต้องหาใหม่ ต้องตัดให้ฝ้ายหน่อย ได้ได้กรรไกรมาแล้ว ตัดให้ลึกอ่ะ ไม่รู้เม็ดเม็ดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มั้ง โถกรรไกรอะเนาะ อ่า ตัดออกแล้ว กรรไกรก็ไม่คมเลย อืม อืม เดี๋ยวดูก่อนเยอะไหม โอ้ ไม่เยอะเท่าไหร่เลย นิดเดียวเองน่ะ อืม นิดเดียว ต้องใส่ต้องใส่สองห่อแล้วมั้ง แต่โรยมันก็ มันก็เยอะเหมือนกัน ก็คงจะตะกร้าเดียว เอ๊ะ ห่อละตะกร้าเนี่ย เดี๋ยวเอาอีกตะกร้าหนึ่ง ปลูกสองตะกร้า อืม เที่ยวที่แล้วปลูก ปลูกสองห่อหนึ่งตะกร้าหนึ่งอะ แบบหนาดึบเลยอะ แต่ว่าเขาก็กินได้นานเลยนะ หรือย่าจะปลูกสองห่อเลยตะกร้าหนึ่ง อืม ซองไม่ขีดตัง ปลูกมาสองอันเลย ซองละสิบสี่บาทเอง อืม เอาสองอันเลยไม่เยอะเท่าไหร่ มันไกลก็ไม่อยากจะเข้าเลยอ่ะ อืม มันไกลไม่คม อืม เอาสองห่อเลย อืม ไม่ใช่ โรยไปเลย ขึ้นหนาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็กินใบที่สูง กินไปเรื่อยๆอ่ะ อืม โรยให้ทั่วๆมันก็จะ หนาก็ช่างเถอะ เพราะว่าหนาสูงเราก็กิน กินได้นานอ่ะ เดี๋ยวเอาดินกบมา แล้วก็เอาฟางกบ อืม อืม มีผงด้วย อ๋อเดี๋ยวปลูกใหม่อีกก็เราก็ซื้อใหม่ซองที่สี่บาทเอง ซองไม่แพง แต่มันแพงตอนที่เรานั่งรถเราต้องนั่งรถออกไปไงไปกลับก็ สามสิบกว่าบาท สามสิบสี่สิบอ่ะ อืมอย่างเงี้ย กบไปหน่อย เพราะว่าเขาจะได้ลากลงลึกนะ กบไปหน่อย กบไม่ทั่ว ทีเนี้ยดินดินลุ่ยดีละ ขึ้นมาก็คืองามเลยเพราะหญ้าผสมอะไรนะ เราที่จริงถ้าเกิดเราผสมน้ำถ้าเป็นน้ำขี้งัวผสมกับน้ำเปล่าอ่ะเราก็ เราก็ลดได้แต่ถ้าเป็นแรงๆอ่ะลดไม่ได้เขาตาย อืมแต่เขาก็โดนน้ำ โดนแดดจัดๆไม่ได้เขาก็ตายเหมือนกัน ต้องเอาไว้ที่ ร่มๆ ครึ่งร่มลำไรอ่ะ อืมน้ำก็ลดได้วันละครั้งพอนะถ้าใหม่ๆเราก็ไม่ต้องลดเยอะถ้าแฉะเราก็ไม่ต้องลดไง ปลูกยากเหมือนกันแต่ว่าย่าเคยปลูกมาสองเที่ยวแล้วย่าก็พอจะรู้แล้วว่า แรกๆอะย่าปลูกไม่ขึ้นเลยนะตายเน่าหมดเลยนะ ย่าปลูกตายเน่าหมดแรกๆ ทีนี้รู้แล้วว่าเราต้องทำยังไง กบดินให้เยอะหน่อยเขาจะได้ รากเขาจะได้จมไปเยอะ เดี๋ยวต้องเอาฟางมาใส่ให้มันคาน มีมีไส้เดือนด้วย <laughs> ไส้เดือน อืมเพราะย่าหมัก หมักไอ้ปุ๋ยใบไม้ไว้นานไง เนี่ยแล้วก็ใส่กระสอบไว้เขาก็จะแฉะแฉะแฉะอย่างเงี้ยไส้เดือนเขาก็จะเกิด นี่เดี๋ยวไปเอาฟางก่อน เอาฟางใส่ ย่าเข้ามาปลูกในบ้านนะข้างนอกแล้วแบบ ไปฝนมันครึ้ม ฝนแฉะๆอืม เดี๋ยวย่าไปเอาฟางหน่อยก่อน ย่าก็ไปเอาฟางมาแล้วเนี่ย อืม เอาฟางมาแล้ว ฟางนี้ก็เป็นฟางที่ปลูกเห็ดนั่นแหละ ที่เหลือจะปลูกเห็ดย่าก็เอามาคลุมไว้เนี่ย คลุมไว้บางๆ เดี๋ยวเขาก็พอขึ้นมาฟางเขาก็จะคานไว้ไงไม่ให้ต้นล้มเท่าไหร่ อืม เยอะไม่ได้เยอะเดี๋ยวเขาจะดัน เดี๋ยวจะดันขึ้นไม่ไหวไง อืมถ้าเราไม่ไม่ ไม่ใส่ฟางไม่ใส่ใบหญ้าใบอะไรแล้ว เขาก็ขึ้นมาเขาจะล้มเลยเขาจะล้มแล้วเขาจะเน่า เนี่ยฟางเนี่ยพอกินหมดฟางก็เน่าหมดพอดี อืม เนี่ยเอาออกหน่อยเดี๋ยวจะหนาเกินไป เดี๋ยวหนาแล้วจะดันขึ้นไม่ไหว อืม ใส่บางๆก็พอ ฟางปลูกเห็ด ก็ พอปลูกเห็ดไปครั้งหนึ่งแล้วแล้ว แล้วมาปลูกอีกเที่ยวหนึ่งเห็ดไม่งอกทำไม่ได้ฟางเก่านี้ทำไม่ได้ แค่นี้ วันนี้ย่าก็มาปลูกขึ้นฉ่ายวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ นี่ย่ามาปลูกขึ้นฉ่าย ก็ วันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ